Enemies will be eliminated.
The end.
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเซอิน Channel เหมือนเดิมนะครับ คือระบบกิลนะครับ มันจะเป็นแบบ สู้วันสู้วันเตรียมการวันแล้วก็ 1 วันสู้ 1 วันเตรียมการ แล้วก็มันจะผัดกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีวันหยุดไอ้วันหยุดรบอยู่ 1 วันนะครับ ในสัปดาห์หนึ่งจะมีอยู่ 1 วัน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันตรงกันทุกสัปดาห์หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องนี้ แต่ถ้าสำหรับกิลที่ชนะก็จะได้นี่ไปนะครับ ได้ของไปเป็น 500 โทปาร์คเสมอก็ อันนี้ก็เป็นไปได้ยากอยู่นะครับ เสมอใน 300 นะครับ ถ้าแพ้ก็ 200 แล้วก็ของที่จะ drop ได้ตามอันนี้มาก็จะเป็น นี่นะครับ หินขั้นสูงนะครับ หินอัปเกรดขั้นสูงครับ ระดับสูง ไอประมาณ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็หินอัปเกรด หายากก็คือถ้าให้พูดก็คือ มันก็คือหินฟ้าหินแดงที่เรารู้จักกันนะครับ หินฟ้าหินแดง แล้วก็หินตำนานนะครับ หินตำนานก็คือ หินในหินทองนั่นแหละครับ หินไอ ที่เราไว้อัปเกรดกันนะครับ หินที่อัปเกรดได้สูงสุดก็คือหินทองนะครับ ก็ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ เป็นหินตำนานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตำนานนี่จะมีแค่ผู้ชนะเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ชนะก็ไม่มีโอกาสได้หินตำนานนะครับ เนี่ยไม่มีนะครับ มีแค่ระดับสูงก็คือหินแดงนั่นแหละ แล้วก็ การวอลกิลนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้วอลเลย ผมมาก็จะวอลให้ดูเลยนะครับ เนี่ยอันนี้รอบก่อนวอลไปแล้วครับ แต่เสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมจะมาทำให้ดูคลิปที่2นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเอาทางด้านของลูกกิลที่มีพลังสูงที่สุดออกมารับหน้านะครับ ออกมารับตีนอะ ประมาณ5คนนะครับ5คน เราก็เอาคนที่พลังสูงที่สุดเป็นหัวนะครับ หรือคนที่คิดว่า ทีมรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ในเพื่อนเรา ผมก็เลือกคัดตัวเป้งๆผมออกมาเลยนะครับ ตัวที่ 80,000 70,000 เลยครับ ตัว 60,000 อาจจะติดมาบ้าง เพราะว่า คนก็ไม่พอนะครับ ตอนนี้กิลก็มีแค่23 คน ก็ขาดคนอยู่ ใครสนใจก็เข้าได้นะครับ นี่ก็มีนะครับ ก็แข็งแกร่งเอาเรื่องนะครับ นี่ก็ 80,000 นะครับ 80,000 ถือว่าแกร่งนะครับ 80,000 เนี่ย ถือว่าแข็งมากๆเลย แล้วก็ 90,000 นะครับ เป็นหัว แล้วก็นี่ครับ อันนี้ 120,000 นะครับ อันนี้ถือว่าเยอะมาก คือยังมีใคร ไม่เขาไปเก็บ3วิลเลจมาแล้วครับ แต่ไม่มีใครกล้าเก็บวิลเลจเขาสกอร์ก็ กิลก็ตอนนี้ของเขาแตกไป3นะครับ ทันป่าวเนี่ยกู อันนี้ไม่ใช่วิ อันนี้เป็นนาที เดี๋ยวผมค่อยตีป้อมในก็ได้ครับ เดี๋ยวขออธิบายเสร็จเดี๋ยวค่อยตีไปตีป้อมในให้เขา เนี่ยครับ สังเกตที่ตรงไหนครับว่าเพื่อนตีแล้วนะครับ ตรงนี้ว่าเขาตีไปแล้วนะครับ ว่าชนะ1ครั้งครับจะขึ้นมา ถ้าเรา แพ้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะ คนที่ไปตีมันแล้วถ้ามันไอ้นั่นมันจะก็มันไม่ขึ้นนะครับถ้าเราแพ้ถ้าเราชนะมันจะขึ้นเป็น1ดาบนะครับ ถ้าชนะรวดก็จะเป็น3ดาบนะครับเหมือน คนไหนคนนี้ครับเขาชนะรวดนะครับจะเป็น3ดาบนี่3ดาบนะครับเขาตีชนะรวดนะครับ แล้วมันต่างกันยังไงนะครับเนี่ยถ้าคนที่ตีหัวกิวนะครับเนี่ยเห็นไหมแต้มก็จะเยอะกว่าเพื่อนครับเนี่ย ให้ตายสิ เนี่ย เห็นไหมครับตีแค่ อะไรนี่ตีไม่กี่ครั้งนะครับแต่เขาแบบถึงเก็บน้อยกว่าเพื่อนนะครับแต่เขาขึ้นอันดับหนึ่งได้เพราะว่าเขาเก็บ ตัวที่อยู่สูงนะครับตัวที่อยู่สูงกว่า ตัวที่เป็นแม่ทัพอะไรประมาณนั้นนะครับเขาเก็บแม่ทัพอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็ยังไม่นั่นเลย โอ้เสียดายมากนะครับถ้าผมตีไปนี่ผมจะไม่ได้ตีแม่ทัพอะดิ เวลามันจะหมดนะครับผมจะทำการ ตีตัวนี้ก่อนนะครับเริ่มจากเดรอนเขาเลยคนนี้คือเขาถือว่าเก่งมากนะครับไอ้สำหรับคนนี้ เดี๋ยวผมขอ เราจะไม่เอาทีมหลักลงนะครับเราจะเอาทีมหลักลง ส่วนอาวุธเราสามารถย้ายนะครับโยกย้ายได้สำหรับอาวุธเราสามารถโยกย้ายอาวุธได้ เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้จัดต้องจัดสดๆตรงนี้แหละ เอาละครับทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่ประมาณนี้แหละลงไปเลย น่าจะไหวอยู่ พลังลบเราค่อนข้างห่างมากนะครับ 90,000 กับ 97,000 กับ 66,000 นะครับน่าจะตบเขาลงในไม่นานนะครับน่าจะไม่นานน่าจะไม่แพ้หรอกอันนี้ เราเรียนรู้จากการสู้ครั้งที่แล้วไปนะครับว่าผมแพ้แบบโง่ๆนะครับจัดทีมรอบก่อนครับจัดทีมแบบประมาทนะครับ ที่หาที่ไหนมาแล้วก็ตัวไม่สู้นะครับก็เลยแพ้ไป นี่จัดใหม่นะหรือเปล่าผมแพ้หรือเปล่าเนี่ย ไม่คือน่าจะแพ้ ขนาดตัวล้วงมันล้วงไม่ยังตีคาริมผมไม่ลงเลยครับ <laughs> ขนาดเดรอนกับเซอินมาลุมคาริมครับไม่ลงครับคาริมไม่สะเทือนเลยครับเลือดได้แค่ครึ่งหลอดครับ คืออึดมากเลยคาริม
どうだ、
โอ้โหคือเป็นอะไรที่บางกว่าที่คิดไว้นะครับ
しびれるだろう。
ก็นึกว่าจะแข็งกว่านี้นะครับแต่ก็เขาก็บางกว่าที่คิดไว้อยู่ ครับตอนนี้เหลือ17นาทีให้ลูกกิวนะครับเป็นเพื่อนผมนี่แหละ เป็นคนตีแล้วนะครับให้เหลือ3ให้มันเหลืออยู่2คนนะครับเนี่ยผมจะได้2คิวพอดีนะครับตีนี้ผมก็จะได้ไปตีหัวกิวให้ดูนะครับว่า เขาจะโหดแค่ไหนนะครับหัวกิวพลัง 90,000 เลยนะครับมีแคลร์ด้วย ส่วนผมเนี่ยคือเนี่ยครับจะเป็นทีมนี้ครับไปเจอเขาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ต้องเอา ID รองเราตบคนนี้ไปก่อนนะครับไม่ใช่ ID รอง เรียกผิดนะครับทีมรองนะครับไม่ใช่ ID รองนะครับพูดผิดขออภัยด้วย จะใช้รูปแบบไหนว่าไปสู้กับเขาจะใช้รูปแบบนี้ครับไปสู้กับเป็นรูปแบบหลักอันนี้เป็นรูปแบบรองนะครับ พลังลบก็ 80,000 แล้วนะ 80,000 ก็ประมาทไม่ได้นะครับมันอาจจะพลิกแพ้ก็ได้ <laughs> เหมือนรอบก่อนนะครับอาจจะพลิกแพ้ก็ได้เราประมาทไม่ได้นะครับอันนี้ 90,000 ละอันนี้น่าจะสู้ได้สบายนะครับเอาก็มาดูกันนะครับครั้งที่2นะครับอันนี้ ครั้งแรกเราก็สู้ซีอินละอันนี้ก็น่าจะซีน่าจะอยู่นะครับ ด้วยซีอินอาวุธบวก20เราก็น่าจะไหวอยู่โอ้โห ตีติดมึนไปแล้วเหรอวะโอ้โหบ้าไปเนี่ยตัวเบรกนะ ตัวเบรกมันง่ายอย่างวะเนี่ย เรียบร้อยครับไม่น่ามีอะไรมากตอนนี้ห่างเหลือเกิน <laughs> โอเคเราคิดมากไปนะครับอันนี้อันนั้นอยู่เราจะเน้นชัวร์นะครับมันจะเหมือนรอบก่อน จะแพ้แบบโง่ๆเลย เอาครับจากวันนี้เราจะมาเจอกับทางด้านของแม่ทัพเขานะครับผมก็พลังรบก็ไม่สูงมากนะครับถึงจะเป็นหัวกิวก็เถอะดูครับก็แสนเดียวนั่นแหละจริงๆก็ เป็นสายฟรีนะครับก็จะได้ประมาณนี้อ๋อโอเคครับนี่ก็เป็นทีมหลักเลยนะครับคราวนี้ ของก็จัดมาแล้วครับอันนี้คือ จัดมาแล้วครับเท่าที่จะจัดได้นะครับอันนี้คือจัดมาแล้วคือ เป๊ะๆครับลงตัวทีมอารีนาเลยเอาตรงๆ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ ใส่ทีมใส่พลังมาแล้วครับมาดูครับจะไหวหรือเปล่า จะโดนอันนี้เขามี buff กิลนะครับบอกไว้ก่อนเลยเขามี buff กิลนะครับกิลเขาจะ ถึกกว่าเรานะครับอาจจะถึกกว่านะครับเนี่ยมี carry ตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีครับไม่ แล้วก็ HP เยอะขึ้นนะครับอ่านผิดHP เยอะขึ้นแล้วก็จะถึกขึ้น 30% นะครับอันนี้ก็ไม่น่ามีผลเท่าไหร่นะครับถ้าเข้าล้วงได้ก็น่าจะไม่รอดนะครับ
ことありません。
แต่เราไม่ได้ใส่ตัวล้วงยินตัวแบกจะเป็นสไปซ์นะครับจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
一眠りしてくるわ。
นะครับยังไงถ้ายอนผมไม่มึนยอนฮีผมไม่มึนก็เฮอยู่ครับ เนี่ยครับยอนฮีผมไม่มึนก็เฮครับงานนี้ นี่ครับจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับลูดี้นอนแล้ว เลเซลเขาแรงมากครับ ตีลูดี้ผมยิงหายนะครับ แล้วตียอนต่อแต่แคลบจังหวะนี้แคลบอย่าอยู่และยอนฮีโดนล้วงอยู่ทางด้านของลาเชลนะครับ นอนนะครับลาเชลครับไม่ไหวแล้วเพื่อนไปหมดแล้วครับ โอ้โห ครับเจอผมไม่ไหวนะครับถึงจะมีบวกค่าสถานะเพิ่มเติมก็เอา ผมไม่อยู่นะครับต้องเรียกอย่างนี้ ถึงพี่แม่นั่นก็พี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ 90,000 นะครับก็เวล40ครับก็โดนตบไปนะครับเนี่ยครับ พลังเราจะได้เยอะกว่าตีคนธรรมดานะครับเนี่ยตรงนี้ครับคะแนนเราเนี่ยจะได้370เลยนะครับถ้าเทียบกับลูกกิลทั่วไปนะครับ ก็จะวัดกันแล้วก็วัดตามตัวละครด้วยนะครับถ้าตัวละครเราตายน้อยอะไรอย่างนี้ครับก็จะวัดเห็นไหมครับผมก็จะมาเป็นอันดับหนึ่งแทนที่คนที่เนี่ยคนนี้เลยนะครับคนเนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเนี่ยแต่ผมยังดูคลิกให้ดูนะครับเนี่ยแล้วผมก็จะมาแต้มเขาแซงขึ้นมาเขามาเลยนะครับ ในการทำที่750แต้มนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวคนมาแซงผมนะครับผมเคยตีหัวกิวครั้งหนึ่งนะครับผมเคยตีขึ้นไปถึงหัวกิว อันนี้ถ้ามีเพื่อนอยู่ถ้าเขายังเล่นอยู่เขาก็มาเก็บถ้าไหวนะครับก็มาเก็บขึ้นไปตีหัวกิวเขาได้นะครับ เพราะว่ากิวผมนี่ไม่ได้โหดตรงผมหรอกครับโหดตรงแม่ทัพนะครับแม่ทัพมีแสน แล้วก็แสนนะครับแม่ทัพผมแสนถึงแสนนะครับคนนี้เยอะสุดเลยแต่ว่าเอาเขาเป็นแนวหน้านะครับเพราะว่า อยู่แนวนั้นเกินไปคือไม่มีใครตีเขาครับก็ให้เขาออกไปจนภัยบ้าง ส่วนผมก็อยู่ข้างในนี่แหละคนนี้ก็ 90,000 นะครับมีถึง เรียกง่ายๆนะครับถ้าไม่นับรวมผมก็เรียกง่ายๆว่ามีถึงโอ้โหมีแบบมีเรียกง่ายว่า4จตุรเทพเลยนะครับถึงไม่รวมตัวผมด้วยก็เถอะ <laughs> คนที่มีพลังแสนรวมตัวผมด้วยก็เป็น4จตุรเทพก็ได้เหมือนกันนะครับถ้ารวมตัวแสนแต่ก็มีคนที่5ที่ว่าที่แสนอีกคนหนึ่งนะครับ
Oh my, looks like you could use some new items. Come have a look around. Please visit us again. Please visit us again.
rune ด้วยดีกว่าอัพ rune นะครับสำหรับคนที่อัพไม่เป็นนะครับ เน้นสีแดงครับง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อันนี้เป็นอันหลักนะครับอันนี้คือพลังโจมตีก็อัพเป็นอันหลักไป แล้วก็อันนี้ก็อัตราครินะครับก็ครินั่นแหละคริแตกนั่นแหละ ตา critical นะครับ อันนี้ก็ความเสียหายครินะครับน่าจะรู้ๆกันอยู่คริแรงคริ2เท่าแล้วก็เพิ่มให้มันมากกว่า2เท่าขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ อัตราชนะอัตราชนะที่อะไรอัตราสำเร็จก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมครับยังปลดได้แค่หน้าเดียวนะครับ rune ยังเป็นแค่หน้าเดียวอยู่ นี่ก็ความเสียหายต่อเนื่องนะครับเอาความเสียหายต่อเนื่องนี่จะเป็นเหมือน ตีเร็วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นพวก สถานะพิษอะไรประมาณนี้เหรอความเสียหายต่อเนื่องครับน่าจะเป็นตีเร็วมากกว่านะครับเท่าที่ผมเข้าใจ เพราะว่าเขาก็เป็นมาอย่างนี้อันนี้ไม่ส่วนพลังป้องกันนะครับ เรียกง่ายๆว่า true damage หรือที่เราเรียกกันว่าเจาะเกราะนะครับบางที ก็ตามนั่นแหละ แล้วก็ทางด้านของต้านทานอันเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ก็คือต้านทานอันนี้นะครับต้านทานอันนี้แต่เอามาแบบ ยังไงล่ะแบบมันเหมือนกันนั่นแหละครับอันตัวนี้เป็นตัวโจมตีของอันนี้นะครับส่วนอันนี้มาต้านทานอันนี้นะครับ นี่แหละก็ประมาณนี้ครับต้องเรียกถูกนะอันนี้โจมตีอันนี้ ส่วนอันนี้เอามาต้านทาน ประมาณนั้นนะครับส่วนอันนี้การโจมตีต่อเนื่องก็มาต้านทานตัวนี้นะครับก็รูนมันก็จะเป็นแก้ๆกันไปอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็บล็อกนะครับบล็อกก็รู้กันอยู่อันนี้ที่ผมอัพน้อยนะครับเพราะว่ามันมาจากทางด้านของลูดี้ก็เสริมบล็อกอยู่แล้ว แล้วไอเทมก็มีแล้วก็มีทางด้านของ passive อะไร มาอีกนะครับ บล็อกมันก็เลยแบบ มีไว้นิดหน่อยก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับก็มีบ้างนั่นแหละแต่ไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับ คือไม่จำเป็นนะเอาตรงๆอ่ะมันจำเป็นน้อยอ่ะ แล้วก็อัตราบล็อกอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นบล็อกนะครับมันเหมือนกันนั่นแหละ เพราะมันมีอัตราของมันอยู่ อันนี้เพิ่มพลังป้องกันอันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับอันที่จริงแล้วแต่ผมยังไม่ได้อัพนะครับเพราะว่า ยังเอาไปอัพอันอื่นอยู่นะครับถ้าเทียบกับพวกเลือดพวกอะไรไอ้มันก็ยังจำเป็นกว่าอันนี้นะครับอันนี้ก็จำเป็นอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นพวกที่ผมอัพนะครับพวกนี้จะจำเป็นกว่า ค่าพลังจะได้เยอะกว่าแล้วก็จะบวกแบบ ทำให้เราเคลียร์หน้าเคลียร์นี่ได้ง่ายนะครับ ถึงตำนาน อ๋อมาดูกันครับผมจะได้ยากหรือตำนานเดี๋ยวขอรับให้ดูนะครับ อ๋ออันนี้มีโอกาสได้ของแดงนะครับแต่ไม่น่าจะออก อ๋อมันต้องรับแบบนี้แล้วมันก็ต้องเข้าไปใน กระเป๋านะครับอันนี้ถ้า step รับแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็กดใช้นะครับ แล้วก็จะไปโผล่จดหมายอีกที งงไหมครับอย่างงงนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมเห็นไหม คืองงไหมครับคือทำเพื่ออะไรทำไมเขาไม่ส่งมาแบบเข้าจดหมายเลยงงงงงมากนะครับเป็นตั๋วมันเป็นตั๋วแล้วก็ไปคลิกในไอ้กระเป๋าแล้วก็จะมาโผล่ในนี่อีกที เอาเข้าไป อ้ายเหี้ยเอ้ย นึกว่าแดงมึงจะเรืองแสงทำบ้าอะไร โอ้ แม่งก็หลอกให้เราเก้อนะครับหาเพชรไม่ทันเลย ส่วนหอคอยนะครับส่วนหอคอยเนี่ยคือผมอยู่ที่ชั้น51นะครับ ชั้นที่ถ้าจะบอกนะครับว่ายังไงดี ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าชั้นที่45เนี่ยขึ้นยากมากแล้วบอกวิธีผ่านไว้อยู่นะครับ แต่ว่าพอผ่านชั้นที่45ขึ้นมานะครับมันง่ายมากนะครับแบบอารมณ์แบบตั้งแต่ชั้นที่46ถึงชั้นที่50เนี่ยคือขอแค่คุณมีแคร์ครับแคร์แดงหรือแคร์เขียวก็ได้คุณผ่านได้สบายครับผมบอกเลย ส่วนชั้นนี้ผม ยังไม่ได้นั่นนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ามันไม่สิ้นเปลืองเวลานะครับพูดตรงๆมันนานมากครับถ้าต้องหาแนวทางในการผ่านนะครับ เราจะมาทำปุ๊บปั๊บมันไม่ได้นะครับต้องใช้เวลานานเดี๋ยว คลิปก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจก็มาเข้ากิลผมได้นะครับกิลก็จะเป็น กิลเนี่ยนะครับ เซอิน Channel นะครับอ๋อ กิลก็ขาดอีก10คนนะครับกิลก็ขาดอีก10คน ว่างอยู่10คนนะครับตอนนี้ ลูกกิลก็มีอยู่20คนนะครับก็ลูกกิลก็มี19คนนะครับส่วนผมรวมผมคนหนึ่งก็เป็น10นะครับ ขาดอยู่10ที่นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับ เขียนลงไปเลยว่า Fairy Tail เหมือนอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับก็จะเจอกิลรูปดาบนี่นะครับก็สนใจก็เข้ามานะครับ หรือไม่เจอกิลรูปดาบก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนสัญลักษณ์แล้วก็ เข้ามาได้นะครับก็ เราก็ปรึกษากันได้ครับพิมพ์ถามมาเลยครับในกิลอะไรก็หรือว่างมือใครอยากตีอะไรก็เชิญกันมานะครับเนี่ยตรงนี้แชทมา ไม่ใช่ปาร์ตี้เนี่ยกิล <laughs> ตรงนี้นะครับ สนใจอะไรก็พิมพ์มานะครับก็พิมพ์มาเลยก็หาคนลง พวก ตีพวกเลดเลือดอะไรพวกนี้นะครับก็ สนใจก็เข้ามาได้นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ